ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสครับผม วันนี้วันพฤหัสทั้งวันนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีระชัยเจริญรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาดูอุปสรรคการทำงานของทีมงานรถดำรถไมคโครนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับ บ่อก็ จะลื่นๆหน่อยนะครับ เป็น ที่เดิมนะครับที่เก่า บ่อเก่านะครับ ใครที่ติดตามคลิปก่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่า เป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับ มาดูนะครับ ว่าทีมงานรถดำ จะมีวิธีแก้ยังไง หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ น้ำก็มี ปริมาณไม่เยอะมากนะครับแต่ ทำให้รถดำวิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่า ถนนลื่น ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ ขนาด2นิ้วนะครับ1ตัว เพื่อระบายน้ำออกจากบ่อนะครับ เนื่องจากฝนตก หนักนะครับเมื่อคืน เลยวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูทาง ทีมงานรถดำหน่อยครับว่าเขาจะ ปรึกษากันยังไงจะเอายังไงครับในการทำงานในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขนาดทางเดินถือว่ายังไม่มีที่เดินเลยนะครับเปียกไปหมดนะ ถือว่าเดินยากนะครับขนาดคนเดินนะ นี่นะครับบ่อก็มีแต่น้ำนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับจะมีเครื่อง สูบน้ำขนาด2นิ้วอยู่ฝั่งโน้นนะครับ1ตัว ตรงนี้ ดูนะครับ ไม่มีที่เดินนะครับ คนเดินยังบอกว่ายากเลย ต้องถอดรองเท้าเดินนะครับ มาดูเจ้า12ล้อนี่ก็ยังบอกว่าลื่นนะครับ2เพลานะครับตัวนี้ บอกว่ายังกลัวๆอยู่เลยกลัวออกไม่ได้นะครับ ต้องรอแดดออกก่อน เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันเลยดีกว่า มาดูเจ้า เดก้ากันหน่อยครับ มาพ่วงแบตให้เมกาแล้วเปล่า เมกาขึ้นรอนะครับกันนี้ที่ไปประกวดที่ บุรีรัมย์หรือเปล่า เท่นะครับวันนี้ เรามาดูเจ้าเมก้ากันหน่อยครับว่า จะลั่นไหม เสียงนี่ลั่นนะครับคันนี้ ดู การบนท่อนะครับ หน้าสุดหลังสุดเลยนะครับบนด้วยเลส มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ นี่ สติ๊กเกอร์ก็มีของ สีเบียร์ด้วยนะครับ สีเบียร์บางฝุ่น เมซิ่งก็สายช่างเอียวนะครับ นี่ก็อูชอเจริญทรัพย์นะครับ ความภาคชุมพลบุรี เฟส3นะครับคันนี้ บุบแล้ว โอ้ ผมจะน้ำ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มีเฟส2ด้วย หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีน้ำนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง J5 หรือเปล่า ใช่ไหม สุดจัดนะครับวันนี้ เกยสันใต้ดำแต่งด้วยนะครับ นี้เราก็มาดูเจ้าฟูโซ่กันหน่อยครับ ฟูโซ่นี่ มี ยูทูบเบอร์คนดังหลายช่องเลยนะ มาถ่ายคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่อง240นะครับ มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับระวังตกท่อ เดี๋ยวผมจะน้ำ คันนี้ออกจากอู่หันษานะครับ มี เมชลินด้วย เมชลิน4ตัวนะครับ เป็น เครื่อง 6M60 หรือเปล่า ก็นั่นนะรถเจอฝนนะครับไม่ได้ล้าง เท่จังเลยนะกรอบป้ายทะเบียนนะ เท่นะครับกรอบป้ายทะเบียนแล้ว มีไฟด้วยหรือเปล่า ได้ต่อไฟไหม นี่ มีสเกอร์ Crazy Bus ด้วยนะครับ Crazy Bus Thailand เรียงกระจกนาซาลังเต่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ มาดูเจ้าเหลืองกันหน่อยครับ เมกาซีรีส์500นะครับ บังฝุ่นนี่ใหญ่จัดนะครับคันนี้ โหดจัดโหดจัด มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ มิชลิน บนสแตนเลสนี่หน้าสุดเลยนะครับ หน้าสุดหลังสุด เอาไว้นี่มันจะบุบๆไปนะครับช่วงนี้ คันนี้ เป็นเครื่องอะไรเนี่ย GO หรือเปล่า ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ มีเฟส3ด้วยนะครับข้างหลังเนี่ย ไอ้บสนนะครับ คือไอ้บสนภูมินีแมคโครนะครับชอเจริญทรัพย์ รอเลยกระเทยบอกนะครับ สถานใต้น้ำเต็งกูบ้านะครับ มีมิชลินข้างหน้าด้วย ดูบังฝุ่นนะครับ ใหญ่จัด ศอกหนึ่งเลยนะครับเนี่ย แหม่ โหดโหดครับอันนี้ มีอะไรบ้าง มีไม้แซะนะครับแซะดินเวลาติดกระบะนะครับ มี ไฟนะครับไฟสองท้ายเวลาถอยกลางคืนมองไม่เห็นนะครับ นี่ เบียร์บังฝุ่นนะครับพร้อมอะไรแต่งรถบรรทุกนะครับ ใครที่อยากได้บังฝุ่นสวยๆนี่ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ เบียร์ ดูฝนจะตกไหมหรือเปล่าฟ้าครึมๆละ นี่นะครับจะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับ เปียกนะครับ เนื่องจากฝนตกมาเมื่อคืน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ดีๆเด็ดๆเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ